Burn it. Herb is the healing of the nation. Ganja man. If you have a spliff, I beg you light up one. Ganja man. Man, Little Thompson.
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับก็วันนี้นะครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาต้มเลยนะอาจารย์
หางกระรอกครับ
ตัวนี้จะเป็นแบตหางกระรอกนะครับ
อ่า
ในตำนาน ต้มมากี่รอบแล้วอาจารย์ตัวนี้
อ่า โอ
ถ้าสมมุติเป็นพระเนี่ยก็พิมพ์มาทั้งหมด8ครั้ง5ครั้ง
้ นี่ทำมาน่าจะเป็นหมื่นลิตรละ
10,000 ลิตร
ใช่แต่ว่าใช่
ทำมาพิมพ์มากี่ครั้งแล้วนิยมไหมพิมพ์นี้
โอ้ทำมาประมาณ5 batch ละที่สำหรับ batch ใหญ่
พิมพ์นิยม
ใช่มีทั้ง
พิมพ์มา5 รุ่นแล้วครับ
ทำที่ไทยทำที่สิงคโปร์ใช่แล้วก็ล่าสุดนี่ทำที่นิวซีแลนด์ละ
มีไปทำถึงนิวซีแลนด์เลย
ใช่ ใช่
และกำลังจะมีผลงานเอาเข้ามาด้วย
ใช่ครับ
โอ้เป็นตัวหางกระรอกนะครับ วันนี้ก็เลยจะมา ต้มหางกระรอกให้ดู
เดี๋ยวต้มให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวแชร์สูตรให้ดูเลย
นะครับเป็นแบบ20 ลิตรเนาะ
ใช่ครับ
นะครับ วันนี้ก็จะเป็นมอนะครับที่เตรียมกันไว้นะครับ
อ่า
ก็จะมีหลาย
ก็ใช้มอสในสี่ตัวหลักๆก็จะมีนะครับมี
ๆอย่าง
pale นะครับมีเวียนนา มี wheat แล้วก็มี oat flake
นะครับ ในสี่ตัวเนี้ยถามจริงๆถามจริงๆ
ครับ
ใส่ไหมเนี่ยต้องใส่ไหมเนี่ยครบไหมเนี่ยยังครบไหม
ไอ้พวกเนี้ยมันจะสร้างรสแต่แล้วเดี๋ยวกลิ่นเนี่ยเราจะใช้ hop สร้างให้กลิ่นคล้ายๆกับหางกระรอก
เป็นกลิ่นหางกระรอกขึ้นมาได้เลยนะครับ
ใช
มีค่วามแดงๆ
ใช่
งั้นเดี๋ยวทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยไป let's go
ในระหว่างนี้ไปดูกันนะครับไป
วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเข้าสู่โลกแห่งเบียร์นะครับ น้ำอำพันแห่งความสุขนะครับ ดื่มแล้วหายเครียด แต่ถ้าเริ่มทำแล้วจะเครียดกว่า
เฮ้ย
นะครับ
ครับขั้นตอนแรกนะครับบดหม้อนะครับ การบดหม้อเนี่ยก็เหมือนชีวิตคู่นะครับ ต้องละเอียดแบบพอดีพอดีนะครับ
แล้วถ้าละเอียดเกินไปล่ะครับ
เกมนี่ครับ
ยังไงครับ
อาจจะถึงทางตันได้นะครับ
โอ้ย
อาจจะต้องเลิกลานะครับ
นะครับแล้วถ้าหยาบเกินไปล่ะครับ
ก็ห่างเหินครับ อาจจะไม่ได้ความหวานเลยนะครับ
นะครับ
ครับก็จะใส่หม้อลงไปนะครับ ในน้ำร้อนตามสูตรนะครับ จังหวะนี้กลิ่นจะหอมมากเลยนะครับ
ถ้าเกิดได้กลิ่นกะเพราเนี่ยครับ
ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ อันนี้ข้างบ้านผัดอยู่ สิ่งที่สำคัญนะครับ จังหวะนี้นะครับ ห้ามให้มันจับตัวเป็นก้อน เพราะถ้าเราต้องการความหวานจากหม้อเนี่ย หม้อมันจับตัวกันเป็นก้อนมันจะไม่โดนความร้อนนะครับ เราจะไม่ได้น้ำตาลจากมันนะครับ
ขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะเข้าสู่การ mashing นะครับก็เป็นช่วงระหว่างรอเอนไซม์สกัดน้ำตาลนะครับเป็นเวลา 60 นาที นะครับภาษาชาวบ้านก็จะเรียกว่าเราจะทำอะไรกันดีครับ
นั่งเหม่อลอยแล้วกันครับ จังหวะนี้
จังหวะนี้
ก็จะ Facebook ดีกว่าไปโพสต์ Facebook แบบเบียร์ batch ใหม่น่าจะเทพนะทั้งที่ไปแล้วแม่งแบบจริงๆแล้วแม่งจะกินได้ไหมวะ
น่าจะอร่อย ยังลุ้นอยู่เลยใช่ไหมกินได้หรือเปล่า
แม่ใช่ นะครับ
นะครับ
ต่อไปนะครับเราก็จะทำการสปาดกับมันนะครับโดยใช้น้ำร้อนเท่าไหร่อาจารย์
75 องศาครับราดบนหม้อนะครับพรมไม่ทั่วเลยนะครับเพื่อชะน้ำตาล
เหมือนคนรักที่จากไปแล้วอ่ะเรายังต้องพยายามรีดความหวานจนหยดสุดท้ายอ่ะครับ
นะ ถ้าไม่รีดนี่คือแบบโอ้โหเหลือกินจืดชืด
จืดจืด จืดไปเลยเราต้องรีดมันออกมาก่อนนะครับ
นะครับตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงต้มเดือดแล้วนะครับก็เป็นช่วงที่เดือดที่สุดและในชีวิตการทำเบียร์ละครับเราจะต้มกันไปเลย100 องศานะครับ1 ชั่วโมง
ระหว่างนี้นะครับมันจะมีฟองโปรตีนลอยอย่างเงี้ยมาระวังนะครับระหว่างมันต้มเดือดนะมันจะเกิดการ hot break นะมันจะล้นแล้วมันจะเหนียวมากเลยครับต้องระวังนะครับ
ใช่ครับมันจะเหนื่อยที่สุดเลยนะครับ
จังหวะนี้นะพื้นเหนียวนี่แย่มาก
ใช่ครับ แล้วก็ถึงเวลาสำคัญแล้วนะครับ ก็คือเราจะใส่ hop 5 นาทีสุดท้ายนะครับ hop เนี่ยนะครับก็จะทำให้เบียร์เรามีความหอมนะครับมีความขมนะครับแล้วก็มีกลิ่นตามสไตล์ที่เราอยากจะให้มันเป็นนะครับ
พูดถึงการใส่ hop เนี่ยครับมันก็เหมือนการทะเลาะกันเบาๆระหว่างมอลต์กับ hop นะครับแบบความหวานของมอลต์กับความขมของ hop นะครับแต่ถ้าเราใส่เร็วเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราขมบาดใจได้ แต่ถ้าช้าเกินไปนะครับมันก็ เหมือนกับง้อแฟนนะครับตอนงอนหนักนะครับจังหวะโบ๊ะบะแบบนี้ครับมันก็จะไม่หอมนะครับ
ตอนนี้ก็พอเราครบ 60 นาทีนะครับเราก็จะดับไฟนะครับภาพที่เห็นเราก็จะใส่ hop ในช่วง flame out นะครับก็คือเราจะใส่ hop ลงไปครั้งที่2นะครับ ขั้นตอนนี้เปรียบเสมือนอะไรครับอาจารย์
ความรักเบาๆครับหลังจากที่ทะเลาะกันมาทั้งชั่วโมงเราก็ควรที่จะใส่ hop เข้าไปอีกครั้งนึงเพื่อที่เพิ่มกลิ่นนะครับ
เพิ่มรสชาติด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วมันมีความโรแมนติกให้กับเบียร์ของเรามากเลยนะครับ
แล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็จะทำการ whirlpool นะครับก็คือการคนน้ำวนนั่นเองนะครับ
ก็คงคล้ายๆกับเหมือนชงชาไหมอาจารย์ชงมาม่า
ชงชาชงมาม่าครับวนๆตอนดึกๆตอนหิวยิ่งคนยิ่งอร่อย
วนๆ ครับ ครับแล้วก็ต้องคน
ครับก็
ขั้นตอนต่อไปนะครับก็เราจะทำการนะครับทำน้ำวนนะครับวนมันไปเรื่อยๆจนอุณหภูมิมันลดเหลือ 85 องศานะครับระหว่างนี้เราจะใส่ hop ตัวทีเด็ดเราลงไปเลยนะครับเป็น hop ตัวสุดท้ายของเราเลย
เฮ้ยอาจารย์ตัวนี้นี่ทำให้มันแดงเลยวะเนี่ยอาจารย์
ใช่ครับตัวนี้คือ
แล้วอย่าบอกนะว่า อาจารย์แอบใส่ลงไปของจริงลงไป
อาจจะแบบว่า
หกลงไป
อาจจะนิด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่
นิดเดียวนิดเดียวเฮ้ยนิดเดียวก็ไม่ได้นะครับ
ได้นะครับไม่ได้นะครับผิดกฎหมายนะครับและไม่ดีนะครับ
อันนี้ก็จะเป็น hop นะครับเดี๋ยวเราจะ
ครับ
บอกอยู่ในสูตรนะครับว่าตัวทีเด็ดแล้วเนี่ย3ตัว4ตัวนั่นที่เราใส่ลงไปเนี่ยมีอะไรบ้าง
หลังจากนั้นนะครับก็พอเรา ทิ้งไว้ 20 นาทีนะครับเราก็จะทำการลดอุณหภูมินะครับจาก100ลงมานะครับให้เหลือ 20 องศานะครับ
อุปกรณ์มันก็จะดูวุ่นวายวุ่นวายนะครับแต่เป้าหมายก็คือทำให้เบียร์เย็นเร็วที่สุดนะครับจังหวะนี้นะครับ พอเย็นแล้วนะครับเราก็จะถ่ายน้ำ wort เนี่ยครับลงถังหมักนะครับ ก่อนที่เราจะถ่าย
ภาพที่
wort ลงถังหมักเนี่ยเราก็ต้องทำความสะอาดให้ดีนะครับไม่งั้นก็ติดเชื้อนะครับสิ่งที่ทำมาทั้งวันก็พังเลยนะครับ
นะครับจากนั้นก็นะครับเดี๋ยวพอเรา cool down เสร็จนะครับก็เราก็จะทำการ นะครับ เติมยีสต์นะครับ ซึ่งยีสต์เนี่ยเราก็ทำการผ่านการ rehydrate มาละนะครับ
ครับ คือการปลุกยีสต์นะครับภาษาบ้านบ้านนะครับ
ใช่ครับ จังหวะนี้เราก็กำลังถ่ายเบียร์ลงไปในถัง
ถัง Fermzilla ของเรานะครับ แล้วก็เราก็จะมีเคล็ดลับเล็กน้อยนะครับ
ต้องทำยังไงครับอาจารย์
เราต้องคอยเหยาเหยานะครับ แบบเหยาเหยาเหยาให้มันมี
เหยาคือเขย่า
ขอโทษทีครับเขย่านะครับ ให้มันเกิดออกซิเจนนะครับ มันจะต้องมีเทคนิคเหยาะเหยาะเหยาะมันลงไปนะครับ
นะครับ อันนี้ก็คือออกซิเจนก็ยังจำเป็นสำหรับยีสต์ถูกไหมครับ
ครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ
นะครับ เติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนะครับถึงเวลาพระเอกของเราแล้วนะครับ ก็คือยีสต์นะครับ ยีสต์ก็จะทำหน้าที่กินน้ำตาลนะครับ แล้วก็คายแอลกอฮอล์กับคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ให้เรานะครับ หลังจากที่เราใส่ยีสต์ไปแล้วเนี่ยนะครับ ยีสต์ก็จะทำงานหนักข้ามวันข้ามคืนเลยนะครับ แบบไม่เรื่องเรียกร้องโอทีกันเลยนะครับ
กินทั้งวัน
ใช่ครับ
ตัวนี้นะครับมันเป็นของแบรนด์บ้านบางกอกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอเร็วๆนี้นะครับ ก็จะมีทางหางกระรอกนะครับ ไปทำที่นิวซีแลนด์เนาะ
ครับผม
ครับก็กำลังจะนำเข้ามานะครับ และตัวนี้นะครับเราก็จะมีเป็นสูตรพิเศษนะครับสำหรับทำนะครับ เป็นชุดคิดนะครับ ให้ลองไปทำดูที่บ้านนะครับ ว่าให้มันจะแดงแบบของจริงที่มันนำเข้ามาจากนิวซีแลนด์หรือเปล่านะ
เรียกว่า original สูตรเดียวกันเลยนะครับ จากนิวซีแลนด์นะครับ
ครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดี
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Original ganja man. Burn it every time.